ตาเล่อทักทายสบายดีพี่น้องเฮ็ดหยังเนาะยิ้มหน่อยดูอันนี้หน่วยใดเนาะมื้อนี้เนาะโอ้ข้เหนียวเป็นหน่วยมันมันไม่ได้วสถุสาระเออข้าวมันเปแยกอันนี้มือนีแบ่งบดนี่เนาะโอ้บดง่ายๆก็คือล่องนี่แหละหน่วยที่เจ้านะบันนี้นะสามหน่วยสามหน่วยปะหน่วยที่สามแบ่งครึ่ง สามหน่วยต่อล่องหนึ่งบะแต่ว่าผู้ซื้อว่ามือนีมาทุกหน่วยเลยบ่คือคือหลายคนแท้ไมาาบทเดือรมาทุกหน่วยบ่ามือนีนะคือรู้ซื้อว่าบรรยากาศคือบรรยากาศคือคึกคักขนาดเลยฮัลโหลสบายดีเออยายสิงเขายิ้มแป้นใส่กล้องแล้วอัลโหลสบายดียายปอน มื่อนั่นคอยไปเจอพี่น้องเจ้าอยู่บ้านปากเป่งเอาเจ้ามีอยังสิฝากไปหาไอ้น้พี่น้องเจ้าอยู่บ้านปากเป่งอยู่บ่ายายมอนนะนะเอา้าขันขามใส่กุปปิ้งปลาเดี๋ยวคอยสิเข่าไปหาเราเราแหดแบบนี้เราคอยแหงสิเข่าไปหาเรานะอ่ะอนี้ขันผู้ใดสู่ก้องคอยว่าน้ำคอยลแล้วแล้วแม่แล้วมอนที่ได้มอใส่หลวงน่นบ่ <laughs> คุยน้ำเจ้าอยู่ตีมือนั่นเนี่ย เอาแม่มีอย่างฝากไปหาเราเราเบื่องคอยตลอดเลยได้อฝากฝากอย่างไปหาเราเนี่ยไอ้ไอ้อยังก็มอนมอนอย่างก็มอนสายหลวงมอนสายหลวงแล้วแต่ขาเจ้าหมู่ขาเจ้าหยอกกันเด้อพี่น้องเด้อคอยสิพามาเบื่องหลานชายเจ้ายนีย้มอนเด้หลานทายหรือว่าน้องชายอันนี้กับหลานทายปะตกับผู้จักเราปะทํากัน โบราณกันคือบุหิทธ์เราได้กันกันกับสี่สิบกว่าปีเลยบุหิทธ์เราจูบกันถึงวุฒภาให้ซื้อเออนี่ไงไอปอนไอมอนด้ยเหล่าเขืนกล้องไอมอนด้ยเหล่าเขืนกล้องกับแบบนี้แหละตามจริงเลยกับเอฟซีตัวยงเมื่อนั้นยังมาขอเป็นเพื่อนข่อยอยู่เลยเอาเจ้าเว้าวอย่างว้าวอย่างก็เว้าปันไปหาลาวฝากความคิดหอนถ้าเว้าบุปเป็น เราว่าเร<ต>าอายกล้องพี่น้องเลยกระยายเราซะกระยาแเราฮัลโหลสบายดีไอ้เยี่ยเด็กอันนี้ไอ้ข่อยอันนี้ไอ้ฮักไอ้แพงข่อยอือไอ้เด็กบรรยากาศไอ้ซิงเจ้ากระบ้าน้องข่อยจังหน่อยนึงนายบอกเว้าซุมเอฟซีตัวยงข่อยนี่ฮัลโหลสบายดีสาวสาวเด็กเด็กน้อยน้อยกลับมา เออได้ยินข่าวว่าเรากะเรากะว่าว่าไอ้มอนนะไอ้มอนเหรอ,อนนะเจ้าหู่จักไอ้มอนว่าเราหู่จักเจ้าไลยมอ,มอนนโพ้นะที่ไปเอาเมียอยู่ป่าเป่งตอนนี้นะอเออเราบอกว่าขวบบักดำบักเพชรธนาะเราเว้าเนี้ยบ,บุงหมูซะ,ะบะ้เราเครียดได้ว่าบุงหมูเรายัางหู่จักหู่เจ้าคนละบ้านเลยคนที่บุงหมูอีเยี่ยเป็นคนละบ้านคนละบ้านป่าเป่งอันนี้บ้านนะโพ้โอ้มอนเราเคยอยู่บ้านนโป้ พี่น้องนี่แหละฮัลลต่ว่าเนี่ยนั่นแหละว่าบุหูจักเดี๋ยวเราเครียด,ดยเด้จยวด้เราเลือกติดตามข่อยบปต,ตายห่าแล้วบัเด็นน,นะน <c oughs> อันนี้ก็อ้า้น้องบ้านนาโพเฮาพี่น้องเอ้ยเฮ็ดโรงเรียนเบียกรวมคือเก่าคือเดิม <c oughs> เออทางนั่นเขาเจ้าก่ขอขึ้นมาหลายแล้วนะก <c oughs> ็มามื้อนี้เป็นรูปเป็นร่างคักข,ขนาดเลยพี่น้องเลย <c oughs> มื้อนี้มา มาเมื่อนี้เป็นรูปเป็นร่างแหงขนาดเลยดามาเซ็นะเป็นป้วนมาเฮเซนะไปเช้าเมื่อนี้เป็นรูปเป็นร่างาเป็นโครงห้างเป็นหยังอย่าง,างดิบอย่างดีเลย,เยลอ๋อสบายดีเจ๊เตยม,มาแล้วมาวาเหรออาเจ้าก็ยิ้มใส่กล้องเลยไหมเอออย,ย่าอย่านี่ อันนี้เราจักหน่วยบะนี้เขาแปลงให้แล้วบะนี้ไหนผลนฮะได้ยินข่าวว่าเขาแบ่งแล้วโบแมนบะเบมื่อนี่แบ่งบะเฮ้ยตัวมาทั้งแม่ทั้งพ่อทั้งลูกเลยบะเหมือนบบเฮดแมนโบแมนเฮดเบียกรวมเลยเหมือนมาเฮดเบียกตัวเองในได้บุ้งคือไปสัมภาษณ์ลูกพี่กันก่อน เ,เขาแบ่งให้หรือวบ่าบานันี่ฮอันนี้คือของเฮาวะจักหน่วยสองหน่วยต่อต่อห้องนึงบะเออสองหน่วยต่อห้อต่อต่อห้องนึงข่อยเบาดังนำ้ำเลา่าเล่ายังไม่ได้ยินน้ำข่อยแต่เจ้าเบิ้งเจ้าเบิง่งลูกพี่ข่อยพี่น้องอ บอเพื่อนว่าน้ำเฮานี่ซาซาเราเป็นช่างได้สิบอกให้พุ่นเบืเ้องเราเฮ็ดย่าอ้ข่อยเราเป็นช่างเดี๋ยวสิไปอัปเดตสถานการณ์ทางภายนอกให้เบืง้งพุ่นแถวคุ้มคนแก้วเนะหายบ่าว,าว,าวาสำน้อย ยินเสียงนี่เพื่อนะเอาขึ้นไปหลานเออนั่นแหละเก่งเก่งเกเกเก่งทางพุ่นกันเฮียหนากนเฮียเจยนะ้ยเนาะโอ้ยอย่าลบหนข่อยนะคนสิเข่าไปหาสุเจ้านี่ป,นป้าข้างในคือคึกคักเลยวะอ,อืสบายดีเ,ยดเ,เตรียมเทพื้นบ้านนี่นะเออ ห้องน <als> ี่ซูเปอร์หากระซิพากันเทพื้นทะเลสบายดีเฮียะไรนะอ้เป็นช่างบ่เจ้าฮั่นช่างบ่เออช่างเก่าบ่หรือบ่ใดสองหน่วยต่อห้องบ่ลุงอันนี้อันนี้คืออันนี้คือสองหน่วยห้าห้านุยหน่วยสองห้องสองหน่วยอันนี้สองหน่วยบ่ได้เขาแบ่งสองหน่วย น,นี่สองด้วยโอเคอกไ,ไนะกล้สิปีเป็นรูปเป็นล่างแล้วพี่น้องมีประต่างประตูแล้วอลละเลอสบายดียดมีอยังฝากไปหานายไอมมนนอ้อมีอย่างล้วกินหอดคือเก่านะกินหอดหักแพงคือเก่า,อ,อ,กาอยากกินเหล่าหลาย โอ้ยอย่างนั้นนะเออโต๊มาใส่หัวนะคะพี่ซอบเลี้ยงดูเด้อฮัลโหลสบายดีอันนี้ล่ะทีมงานบ้านคอนแก้วพี่น้องเ้ยทีมงานบ้านคอนแก้วเห็นหลังอยู่แวบแวบซึ่งของมือเส้านี่โทรถามข่อยเรื่องเฮ็ดอย่างคือมาตักดินอยู่หยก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 เงีเจ๊เจ๊ตุกตานี่ ก็อกหวยกันไปะกันกำหเดี๋ยวมี้หลเหว้เลสบายดีไอ้บุญเสียงไอ้บุญเสียงสีประเสริ้โย่น้ำบ่อขาวบานะบ่อเนาะโอเค สบายดีง้ายบนบนไปเวียนมาจูแต่กับยเือยแพงนี่ละบอไปใส่เลยสบายดีเสี่ยวคอนเจ้าสบายดีเจ้าคุณเจ้านัะเอาโอเคอัปเดตสถานการณ์ประมาณนี้พี่น้องเออเป็นฮูเป็นห้างแล้วโอ้เห็นนายบ้านอยู่แวบๆ อามาเรื่องสบายดีมาช้าดีกว่าไม่มาที่ตรงเงียบไปแล้วบ่ได้ยินเสียงกันเนี่ยกันมาหูซื้อก็มันคึกคืนได้บรรยากาศมันกระเสียบแบบเพิ่มสีสันขึ้นมาได้เป็นกำลังใจให้อ้ายให้น้องเฮาทั้งเทิงเนาะเอ้างได้เรออันนี้เพิ่นเป็นไผ่นี่นะสร้างใหญ่มาเสร็จรถดู เขยบอเขยเขยเขยบ้านเฮานีละเขยเงินใดเขยังบ้เฮาสามเออสบะยเขยสู่คอยกับบุญุ้จักแลยเคยสู่เคยบ้านเฮามันมีทางเวียงจันมีทางปากหนองดเออเต็มบดเลยยังวะเลยปลานั่นเขายังว่าบ้านน้ำท่วมเนาะบ้านนอกคอกนาเป็สารต่างวันทรรง เนื้อสุตใตยสุดกับมาโฮมอยู่บ้านนี้นี่นี่อันนี้กับโมเมนบ้านนี้ได้เนี่ยมาจากทังอื่นคนฮัลโหลสบายดียังเงยงอนสู้ๆนะจ้าคอยอยู่ในใจเสมอรักเสมอัเสมอคือกันจ้าสบายดีลุงเตียงจ้าเมื่อนั้นปลาสว่างได้อยู่บ่ได้ได้ตัวใหญ่อยู่บ้างโอ้ปลาอย่างลุงปลาข้าว ลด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 ลสแลนตนอะไรสบายดียยอินโอ้นจ้าเอาโอเคสู้สูอัปเดตสถานการณ์เพชรทงเฮียนพี่น้องเอ้ยบ้านบ้านนาโพคุ้มท่าเคนคนแก้วเมืองหินบูญแขวงคำม่วนเป็นกำลังใจเป็นกำลังใจให้อ้ายให้น้องเขาทุกคนสบายดีเสจยวแมงเสจยวแมงสบายดี ไปดีเกียบไป <okay. S 1> ไปด้มาได้ได้เกียบโอเคบ๊ายบายบ๊ายบายสู้น